สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการตระเวนโรงพักอีกครั้งนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับภารกิจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจากทั่วประเทศเลยครับสัปดาห์นี้เราจะไปกันที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นได้ชื่อว่าสามารถใช้อาวุธปืนประจำกายได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ จากนโยบายป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสันติเพ็ญสูตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้สั่งการให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรภาคแปดดำเนินการตามแผนการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมซึ่งพลตำรวจตรีสมชายอ่วมถนอมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้รับมอบนโยบายมาปฏิบัติโดยเน้นการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อป้องกันการลักลอบขนสิ่งของผิดกฎหมายรวมไปถึงยาเสพติดที่จะผ่านเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยปัจจุบันมีคดีความผิดประเภทประทุษร้ายร่างกายและทรัพย์สินรวมทั้งคดียาเสพติดคดีการบุกรุกยึดครองป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้นโดยคนร้ายได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการตลอดมีการใช้อาวุธสงครามอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงแม้แต่วัตถุระเบิดในการกระทำผิดและใช้อาวุธต่อสู้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมากขึ้นมีเหตุการณ์ความสูญเสียเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้บริสุทธิ์จากการใช้อาวุธของคนร้ายเกิดขึ้นบ่อยครั้งซึ่งเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจแก้ไขให้กลับคืนมาได้การเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับขบวนการค้ายาเสพติดถือเป็นงานสำคัญที่ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะในปัจจุบันขบวนการค้ายาเสพติดได้ปรับเปลี่ยนและพัฒนารูปแบบใหม่ๆทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรต้องเตรียมพร้อมรับมือกับขบวนการเหล่านี้
เนื่องจากจังหวัดชุมพรเป็นจังหวัดแรกของภาคใต้หรือประตูสู่ภาคใต้ เรามีด่านถาวรนะที่จะตรวจทั้งขาขึ้นและขาล่องนะโดยด่านนี้ได้รับอนุมัติจากครม.นะครับ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ ให้ดำเนินการในด้านความปลอดภัย ป้องกันอาชญากรรม และยาเสพติดนะครับ เรามีกำลังพลอยู่ยี่สิบนายทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ในขณะนี้สถานการณ์ยาเสพติดของประเทศเรา รุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ แพร่ระบาดไปทุกภาคฉะนั้น จุดตรวจจุดนี้คือจุด ด่านพละเนี่ยเป็นด่านสำคัญที่จะสกัดกั้น ไม่ให้ยาเสพติดระบาดลงมาในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีผลงานจับกุมรายใหญ่ๆหลายครั้งนะครับ ขณะนี้มีความเข้มข้น เพิ่มมากขึ้นและก็ทราบล่าสุดว่า ทาง ระดับ หน่วยเหนือของเรา จะติดตั้งอุปกรณ์ กล้อง ซี ซี ที วี เพื่อบันทึกภาพ รถทุกคันทั้งขึ้นทั้งล่องพร้อมป้ายทะเบียน เพื่อประกอบกับข้อมูลของ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดที่มีข้อมูลเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถต่างๆสำหรับผู้ค้าที่จะ ขนยา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้ตระหนักในปัญหาดังกล่าวและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการฝึกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีทักษะความรู้ความชำนาญในการใช้อาวุธตามหลักยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการปฏิบัติหน้าที่จึงได้ทำการดำเนินการฝึกยุทธวิธีให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดโดยใช้ชื่อว่าตำรวจราชเดชชุมพรคำว่าราชเดชมาจากชื่อของพลตำรวจตรีขุนพันธลักษณ์ราชเดชอดีตนายตำรวจมือปราบจอมขมังเวทและอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดและเป็นนายตำรวจชาวนครศรีธรรมราชที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับและนับถือของผู้คนในภาคใต้ในด้านงานป้องกันและปราบปรามโจรผู้ร้ายที่มีประวัติร้ายกาจมานับไม่ถ้วน
เนื่องจาก ผลประโยชน์ที่ได้จากการค้ายาเสพติดนั้นมันมากมายมหาศาล ขณะนี้พัฒนากันไปถึงมีกองกำลังแล้วในภาคเหนือ รายสำคัญที่เราจับเนี่ยแม้ว่าจะหลักร้อยเม็ดหลักพันเม็ดหลักหมื่นเม็ด เรามักจะได้อาวุธทุกครั้งนะ ฉะนั้นก็เป็นสิ่งบอกเหตุว่า ผู้ปฏิบัติงานนั้น กำลังเผชิญกับอันตรายนะครับเราตระหนักในถึงจุดนี้ ความสำคัญในจุดนี้ ตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เราฝึกอบรมตำรวจ เนี่ยเพื่อสามารถที่จะไปปฏิบัติการในระดับสูง ในเหตุวิกฤตต่างๆโดยเฉพาะยาเสพติดนะครับ เราฝึกต่อเนื่องและก็ขยายผลไปสู่สถานีตำรวจทุกแห่งต้องมีชุดปฏิบัติการชุดนี้ และเดือนหน้า เราจะฝึก ชุดปฏิบัติการราชเดชนะครับ ในเขต ชุมพรเหนือ และชุมพรใต้นะเพื่อสะดวกแก่การเดินทางไปเผชิญเหตุได้เร็ว นะครับจากเดิมที่มีแค่ชุดของส่วนกลางนะครับ
ชุดรามราชเดชนะครับถือว่าเป็นชุดที่มีกำลังความสามารถพร้อมที่จะเสริมเขี้ยวเล็บในภารกิจป้องกันอาชญากรรมรวมไปถึงปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชุมพรได้เป็นอย่างดีนะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับภารกิจของพวกเขาครับ